ask you what's your name and where you come from Oliver yeah. My name is Oliver and we are living in France in France I'm French. Belgian citizen <laughs> <but> <laughs> I'm Belgian <laughs> <laughs> Oliver yes yes oh Belgium you you what have you been practicing Buddhism before คุณมีคำถามจะถามหลวงตาไหมผมไม่ได้เตร t ยม t ำถามอะไรแต่ผมอ่านใ t t นังส e r e ล่ a นี้ว่าคุ t สอนว่ามีส่ n e ห s ึ่ง t องจ o ตที่อยู่ e อกสี่สิ่งป t ะก t าเขาบอกว่าจริงๆเขาไม่ได้เตรียมคำถามอะไรมาแต่เขาเพิ่งอ่านหนังสือ Ultimate Truth แล้วเห็นหวงตาเขียนไว้ว่ามันมีธาตุรู้อีกหนึ่งธาตุที่เหนือจากขันห้าค่ะ So I, I found it very interesting because in Belgium and in Belgium, we were used to receive the teaching of the monks of Myanmar. and uh, I have never heard this as far as I have heard the Dhamma uh, about this teaching, but I find it very interesting. เขาบอกว่าเขาศึกษาศาสนาพุทธมาเยอะนะคะจากพระสายพม่าแต่เขาไม่เคยได้ยินมาว่ามีธาตุรู้ที่นอกจากขันห้าอีกเขาได้ยินว่ามันมีแต่ตัวรู้ที่อยู่ในขันห้าค่ะเขาบอกว่าพอเขาได้อ่านเขาถึงรู้ว่ามันมีธาต

ผ้าเนี้ยเหมือนกับเป็นอาการของขันห้าเป็นความรู้สึกนึกคิดตึกตอมปรุงแต่งมีอารมณ์ต่างๆ The cloth is compare with the thought, the feelings, the thinking, the sensation in the five aggregates. เอฟเฟกซ์ที่มีอาการทั้งหมดเลย Everything that uh, is a condition compare with the cloth. แล้ว อาการทุกอาการเนี่ยถ้ามันเคลื่อนไหวได้แสดงว่าอาการทุกอาการเนี่ยมันเคลื่อนไหวอยู่ในความในความไม่มีอะไรในความหรือเปรียบเหมือนเป็นความว่างของธรรมชาติ All the things arise and cease the conditioned things the unconditioned, the emptiness, the e c c or or o o in n n i s s u element. นั้นไออาการทุกอาการจะเคลื่อนไหวเกิดขับได้ เคลื่อนไหวเกิดดับได้เพราะรอบอาการเนี่ยรอบผ้านเนี่ยมันคือาธาตุรู้รวมกับความว่างมันเลยทำให้อาการทุกอาการเนี่ยเคลื่อนไหวได้ All the condition that arise and cease have to arise and cease in the emptiness but the emptiness is not only the pure emptiness but it's the emptiness with the consciousness element ขันห้าคือสิ่งที่เคลื่อนไหว the aggregates something that five arise and cease is and ตัวธาตุรู้เป็นเหมือนความว่างเปล่านี่ไม่มีอาการเคลื่อนไหวใดๆ but the consciousness element is like the emptiness is not arise and cease ดังนั้นเวลาเราสามารถใช้ขันห้าเนี่ยทำกิจการงานในชีวิตประจำวันได้ด้วยใจใจคือหรือธาตุรู้เนี่ยใจหรือธาตุรู้อันเนี้ย มันเป็นความไม่มีอะไรเคลื่อนไหวมันเลยเป็นความสงบแล้วก็ไม่ทุก์ร้อนไม่อะไรมันมันเป็นความสงบเย็นเรียกว่าสงบเย็นเย็นก็เพราะว่ามันไม่มีความร้อนจากกิเลสตัณหาอะไรไอ้พวกกิเลสตัณหาอะไรมันมามามาอยู่ในขันห้านี่ที่มันเอาไอ้ความไม่รู้อวิชชาเนี่ยมายึดขันหานี้มันก็เลยมาอยู่ในขันห้าแต่มันไม่สามารถที่อยู่ในธาตุรู้ได้ไอ้ธาตุรู้ที่รวมอยู่ในความว่าเนี่ยมันเลยสงบเย็นและวางเปล่าจากจาก So in our daily life, the function of the five aggregates can function as normal. It has to think a lot and have to live as the normal. But the consciousness elements still uh, still calm and peaceful. Its difference be, uh, between the five aggregates and the consciousness element is stay together but we when we don't know this truth we create the sense of self and cling onto the five aggregates and try to change the five aggregates but actually the five aggregates is just something that arises and ceases by their own while the consciousness element still peace these two nature stay together it like this all the time คือใจที่มันที่มันเป็นความไม่ใช่ขันห้าเนี่ยไอขันห้าเนี่ยมันแปรปวนตลอดเกิดดับตลอดเป็นความรู้สึกนึกคิดตึงต่อปูแต่งเกิดดับตลอดแต่ใจเนี่ยมันเป็นความสมบูรณ์เลยโดยธรรมชาติของมันเป็น peace peaceful mind peaceful mind มันสมบูรณ์โดยธรรมชาติของมันมันจึงไม่มีไม่มีความพองไม่มีการเกิดดับไม่มีอะไรเลยเลยเป็นความสงบเย็นสันติสันติ the consciousness element is peaceful by itself so it's the peaceful without any help from the five aggregates because it's the characteristic of it by its nature but the five aggregates has to arise and cease เขาเขาในใจเขาเนี่ยเขาเคยเจอแต่ความวุ่นวายความคิดนึกนคือต่อปุงแต่งวุ่นวายแต่ถ้าเขาตั้งกจดีๆเนี่ยถ้า ธรรมชาติเนี่ยมึงจะวุ่นวายไงแต่ใจอะไม่วุ่นวายไปตามถ้ารู้หรือหรือใจเรียกกระใจเนี่ยพิษฟูลเนี่ยพิษฟูลมาเนี่ยมันจะไม่ยุ่งวุ่นวายไปตามอาการต่อให้อาการในใจวุ่นวายแต่ถ้าเขาไม่มีผู้ไปไปวุ่นวายกับอาการเนี้ยใจเขาก็จะสงบได้ในตับกาอาการของขันห้าที่วุ่นวาย Actually in the past you always experience a little thought that has a lot of disturbance. But we never notice that in the disturbance, there is the peace within the consciousness element that can peaceful amidst the disturbance. If there is no sense of self clinging onto the disturbance, the mind becomes peace. Many <laughs> หลายชาติพยายามที่จะเอาอาการของขันห้าเนี่ยอาการของขันห้าไปหาความจริงอันสูงสุดทึ่งยังไม่รู้มันคืออะไรแต่เขาก็ู้วมันไม่ใช่ขันห้าเพราะไอ้ขันห้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องเกิดตายแต่มันมีธรรมชาติหนึ่งที่เขารู้ว่ามันมันไม่อยู่เหนือกว่าขันห้านี้คือมันเป็นธรรมชาติที่ไม่รู้ว่าเรียกอะไรแต่เขาว่ามันคงจะเป็นความ ความจริงอ่ะสูงสุดแต่ไม่รู้ว่าอะไรเพราะว่ายังไม่เคยเจอแล้วหลายคนก็มาถามว่าไอ้สิ่งนั้นมันคืออะไร many foreigners come to our place in order to ask for the ultimate truth because we know that there is another there is a truth but we haven't experienced it and they always come to ask for on t a what is the ultimate truth แต่แท้จริงมันก็คืออยู่ในใจของเรานี่เองเมื่อใจอาการของใจวุ่นวายแต่ความจริงอสูงสุดหรือเรื่องอันติเมตุสมันเป็นธรรมชาติที่ไม่วุ่นวายไปตามอาการ has been exists uh, the not, not attached to it all has had a self when sense of You will experience the ultimate the truth. you มันเป็นความสงบสันติโดยธรรมชาติที่ไม่เราไม่ต้องไปช่วยมันให้ไม่ต้องเอาขันห้าไปช่วยให้มันสงบ because it is a peaceful by itself don't have to use the five aggregates to help it to be peace it peace by itself จงมีความสงบใจในท่ามกลาง ความรู้สึกนักคิดติดต่อปรุงแต่งที่วุ่นวายเกิดดับเกิดดับเกิดดับแต่จงมีความสงบใจที่จะไม่ไหลไปตามความปรุงแต่ง Please be peaceful amidst of the turmoil of thinking by not follow all thought not try to eliminate the thought not run away from it let the thought be as it is That the peaceful a is by n นั่นแหละใจที่มีความสงบสันติที่เป็นธรรมชาติแท้ๆที่ไม่ไปกดข่มบังคับให้สงบในท่ามีอาการของใจที่ยังมีอาการมีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เกิดดับอยู่อันนั้นแหละคือสิ่งที่เขาถามคือาตุรู้อันบริสุทธิ์ที่มันพ้นจากขันห้า The nature that is peaceful not cling onto any thought That is the consciousness element that you ask long time. Any questions? And what's the name of this uh, what's the name of this consciousness in Pali? How is it called? <laughs> ในพระสุทธบางครั้งพุทธเจ้าก็ใช้คำว่าใช้คำว่าอายตนะน่ะ Sometimes in sutra, the Buddha used the word อายะตนะบางครั้งก็ใช้คำว่าวิสังขาร Sometimes um, he u s e d the word วิสังขารแบบวิสังขาราอย่าวิสังขารามันตรงข้ามกับสังขารวิสังขารา in English is u n c o n d i t i o n e d it opposite with the condition o r สังขาราหรือบางครั้งใช้คำว่าสังขะสังขารธรรมกับอสังขารอสังขะตธรรม อสังขตธรรมถ้าเป็นอสังขตธรรมคือธรรมชาติของธาตุรู้ที่ไม่เกิดไม่ดับไม่แตกไม่ทําลายแต่สังขตธรรมคือธรรมชาติที่ปรุงแต่ง Sometimes uh, he used the term a a s n อ a t a dhamma that opposite to sankhata dhamma is also mean the unconditioned things and the unconditioned and opposite with the condition บางครั้งธาตุรู้ใช้คำว่า สุญญตาสุญญตาธาตุหรือนิพพานธาตุ sometimes we use สุญญตานิพพาน or นิบา a n a n i b b a ธาตุบางครั้งใช้คำว่าธรรมธาตุหรืออบัปตาธาตุอบัปตาธรรม sometimes we use อมตะาอามัตตาธาตูถ้ายังไม่เคลียร์ให้ถามได้เต็มที่ If you still have something that unclear in your mind please ask l o n g back มันก็เป็นไปตามพุทธพจน์ในบทที่ว่าสัพเพธรรมมาอนัตตาทำทั้งที่เป็นสังขารเกิดดับได้กับ ธรรมที่เป็นวิสังขารคือไม่ธรรมที่ไม่อาจเกิดดับได้ล้วนเป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตนไม่ใช่เป็นตัวเราเป็นของของเราดังนั้นสัพเพธรรม,มานาตาธรรมจึงมีสองประเภทคือธรรมที่เป็นสังขารเกิดดับได้และธรรมที่เป็นธรรมชาติที่ไม่อาจเกิดดับได้ไม่มีอะไรปรากฏ Have you ever heard that รรมมาา right? s a <Yeah>. b p a thamma anata right It's mean all the condition things and the n d and the unconditioned, cannot be clung onto. It follows the b u d d h a teaching. There are two natures, the condition and the condition, but there is no self that can be clung onto the condition and the unconditioned. There are the natures. พุทธเจ้าจะตัดต่อว่านอกจัดจัตัดสเพธธรรมาอนัตตาแล้วยังตัดว่าที่พระองค์สอนทั้งหมด รวมแล้วสรุปเหลือเพียงแค่สัพเพธรรมานาลังอภินิเวสายะ and the heart of the teaching of the Buddha have you ever heard that ส okay. ัพเพธรรมานาลังอภินิเวสายะ okay สัพเพธรรมานาลังอภินิเวสายะ okay is mean คำทั้งที ทำทั้งหมดเนี่ยทำทั้งหมดไม่ควรไม่ควรหลงยึดไม่ควรหลงยึดบั่นถือมั่นเป็นตัวเราเป็นของของเรา it means all the dharma the conditioned things and the unconditioned cannot be clung onto this is the heart of the teaching of the Buddha ดังนั้นในทำทั้งหมดในรวมทั้งขันหานี่เรียกว่าสังขารกับทำที่เป็นวิสังขารที่ที่เป็นที่ เป็นที่สังขารเกิดดับในในสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับอันเนี้ยทำจะมีสองอย่างคือสังขารคือสิ่งที่เกิดดับและธรรมชาติที่เกิดดับนี่เกิดดับอยู่ในธรรมชาตินี้ที่ไม่เกิดไม่ดับทั้งธรรมชาตินี้และธรรมชาติไม่เกิดดับนี้อย่าหลงไปยึดมัานถือบั่น The five aggregates is the conditioned thing and the consciousness element is the unconditioned there are two natures those nature cannot be clung onto, because there is no self that can clung onto that nature. เคยมีพระแบบเนี้ยแต่เป็นชาวโปโลแลนด์มาหาหลวงตากลาคืนแบบเนี้ยหลงเข้ามาเหมือนกันหลงเข้ามาเหมือนกันตอนสี่ทุม่มลูกตาก็เลยถามว่ามาทำไมต้องการกรู้เลยก็บอกว่า เขาต้องการเขาตอบเพียงคำเดียวว่า who am I who am I ไม่ได้หมายถึงว่าเขาอธิบายว่าไม่ได้หมายถึงร่างกายจิตใจเขาที่มันมันเป็นสิ่งที่เกิดตายนี่แต่เขาต้องการจะรู้ว่านอกเหนือจากสิ่งที่เกิดตายเนี่ยเขาที่กินเขาเขาคือไข่เขาคือใคร who am I there was a p o l a s h monk came to m e e t หล n g ต a by chance too uh, he came at about 10 p.m By chance. Just to ask Long Ta that, who am I? He curious to know that who am I? He didn't mean the body and the mind, but accept the body and the mind. Who is he? He would like to know that. <laughs> เมื่อเขาบอกว่าเขาไม่ใช่เป็นธรรมชาติของสังขารมันเหลืออยู่ธรรมชาติอีกธรรมชาติเดียวเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ Because in the nature there are uh, two nature the condition and the condition when he doesn't attach to the conditioned things there is only one nature left the consciousness element จะอธิบายไอ้ก็ดูดีๆในหนังสือนี้มีชื่อว่านิพพานะนิพพานหลวงตา will explain you more detail this book name นิพพานะหนังสือเล่มนี้ไม่มีตัวอักษรเลยเลยข้างในมีแค่นี้ this is the wordless book มีสีดำ สแผน่นแล้วก็มีสีขาวสองแผน่นมีสีขาวมีสีดำแล้วก็สีขาวสองแผมีสีขาวมีสีดำแล้วก็สีขาวสองแผนหน้าปกวางเปล่า um. and the cover with the emptiness, the with the the cover circle. แทนธรรมชาติของวิสังขาร The emptiness is um, uh, the consciousness element สีดำและสีขาวเนี่ยสีดำแล้วก็สีขาวแทนธรรมชาติของสังขาร The black and white it means The nature the condition of แต่ตอนทีม่มีมีจิตดวงแรกขึ้นมาในธรรมชาติมันมาพร้อมกันคือมาทั้งอันนี้และมาพร้อมทั้งอันนี้ทั้งสังขารและวิสังขารมันมาพร้อมกันงตา explain about when the p r i s t i n e mind arises The first mind arise, it came together, the uncondition and the and the and the condition, it came together in the pristine mind. เราจึงต้องเกิดมามาเรียนรู้ทำความเข้าใจให้ถึงใจเราจริงๆจักใจรู้จักใจว่าในรากายจิตใจเราทั้งหมดเนี่ยหนังสือเล่มนี้เหมือนกับรากายจิตใจเราทั้งหมดไม่ได้มีแต่เฉพาะสังขารเท่านั้นสังขารที่เป็นดำบ้างสังขารขาวบ้าง คือดีฝ่ายชั่วฝ่ายฝ่ายดีฝ่ายชั่วเนี่ยแต่เดี๋ยวก็ปรุงเป็นบุญเดี๋ยวก็ปรุงเป็นบาปเดี๋ยวก็ปรุงเป็นบุญเดี๋ยวก็ปรุงเป็นบาปเดี๋ยวก็ปรุงเป็นบุญบุญก็สีเปียบบุญที่ขาบาปก็สีดำแต่อันนี้คือสังขารทั้งหมดแต่ความจริงพ้นจากสังขารวันห้ามันคือที่มาและที่จบลงของสังขารคือการเวียด่ายตายเกิดก็คือที่มาและที่จบคือที่เดียวกัน มื่อสิ้นลงสังขารคือเท่ากับว่าเอาสังขารนี้ออกเนี่ยออกแยกสังขารออกได้ใจก็เหลือแต่สิ่งนี้สิ่งเดียวดงนั้นก่อนเกิดและดูแจ้งทำความเข้าใจแล้วก็จบจบเดียวกัน We were born just to understand ourselves. Because uh, normally we always think we have only the five aggregates, right? It means we compare with the black page and the white page. Sometimes we think in the good way, it is the white page. Sometimes we think in the bad way, it's the black page. But actually, it just, oh, we have another nature that is a consciousness element that always with us all the time. When we realize it, it means that letting go the good part and the bad part of the five aggregates, let it be as it is. You will realize the pure mind or the consciousness element that already exists in yourself when the letting go of the five aggregates is mean that we return to the pure nature. Our pure nature is the consciousness element. t ิตสเล็กท e ่สุด this peace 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 f u l mind ธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งที่จริงก็คือ peace full mind นี่ peace The consciousness element the pure peaceful of mind is เมื่อถึงความจริงอันสูงสุดแล้วเนี่ยความจริงของธรรมชาติที่แท้จริงแล้วสังขารทั้งฝ่ายดำและฝ่ายขาวก็ไม่สามารถทำอะไรใจที่เป็นพิษฟูดได้พิษฟูดไม่ได้ When the true nature had been realized, all the f i v e aggregates cannot destroy it. รานนั้นอันนี้มันจึิงอยู่ในร่างนี้ด้วยความสงบเย็นสันติ so even you still alive even the fabric still function the pure consciousness element still be with you in peace นี่คือ พระที่มาจากประเทศโปรแลนด์ก็ได้รับคำตอบ Who am I? ที่แท้จริงอ่ะ Who am ไไม่ใช่ทำสิ่งนี้และสิ่งนี้ที่ปมงแต่งเพราะเป็นสิ่งที่ตายธรรมชาติเราที่แท้จริงคือธรรมชาตินี้ไม่เกิดไม่ตายเป็นอมตะแต่ไม่มีอะไรปรากฏอย่างเป็นอมตะ This is what the p o l a n d monk got the answer he realized that he is not the five aggregates but actually the, his true nature is the consciousness element that is not birth and not death immortal eternally <laughs> เราใอัลติเมททตไปด้วยแลวให้เล่มนี้ด้วยงตา give you this book n i งส a อ a b o o k and the u l ง i m a t e t ต u เ h book เขาจะได้ไปทำความเข้าใจทุกวัน you w t e m p l a t e it every day สาธุค่ะ